สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับเนาะก็มาในหัวข้อที่ปัญหาโลกแตกเลยนะครับ ที่คนไข้มักจะถามเสมอทุกครั้งเลยนะครับ เวลาที่มา ตรวจที่ DRK นะครับหรือแม้กระทั่ง inbox เข้ามาถามกันนะครับคำถามที่ว่าคือ เขาจะรู้เองได้ได้ตัวเขาเองได้ยังไงว่ากล้ามเนื้อตาของเขาอ่อนแรง นะครับภาษาอังกฤษ Blepharoptosis นะครับเราไปดูในรายละเอียดกันเลยนะครับ สั้นๆ อย่างเร็วเนาะ ก็ก่อนอื่นอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดแจ้งเตือนกดทุกอย่างนะครับให้กับ DRK Channel ของพวกเราด้วยนะครับ โลโก้สีน้ำตาลทองเป็นสำคัญนะครับเนาะ จากภาพนี้เราดูออกใช่ไหมครับว่ากล้ามเนื้อตาอ่อนแรง นะครับคำถามคือข้างไหนครับ ข้างขวาคนไข้หรือข้างซ้ายคนไข้เนาะก็บางทีบอกยากเนาะก็ดูคือข้างนี้คำถามคือหมอเขารู้ได้ยังไงว่าเรากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะครับเนาะก็ถ้ามันเป็นข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยมันดูไม่ยากนะครับเนาะแต่ถ้าเป็นทั้งสองข้างเนี่ยมันก็จะมีต้องมีตัวชี้วัดนะครับแต่ตัวชี้วัดที่จะให้เนี่ยไม่จะไม่ว่าจะเป็นข้างเดียวหรือสองข้างเนี่ย มันพอดูออกนะครับเราคงไม่ได้ดูตรงเปลือกตา หล่นมาเท่าไหร่นะครับเพราะมันไม่มีตัวอ้างเราจะมีวิธีดู ง่ายๆซึ่งไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับมาดูกัน นะครับ ตัวเลขที่ว่าเราเรียกว่า เอ็ม อาร์ ดี นะครับตัวนี้ Marginal Reflex Distance หนึ่งนะครับเนาะก็คือระยะระหว่าง ตรงกลางของสมมติว่าเราถ่ายรูปใช่ไหมครับมันจะมีเงาของแสงสว่างนะครับเรียก Center of Light Reflex ตรงกลางเนี่ยตรงกลางรูม่านตาเนี่ยไปจนถึงขนตาบนแล้ว เอ็ม อาร์ เอ็ม อาร์ ดี หนึ่ง นะครับ เอ็ม อาร์ ดี สอง เนี่ยไว้ดูเปลือกตาล่างเราไม่ไม่ต้องไปดูนะครับวันนี้เราพูดถึงเปลือกตาบนอย่างเดียว นะครับถ้าตาปลือเนี่ยก็คือขนตามันจะอยู่ต่ำลงมาใช่ไหมครับก็คือค่า เอ็ม อาร์ ดี หนึ่ง ก็จะน้อยหน่อย นะครับ เอ็ม อาร์ ดี หนึ่ง ปกติประมาณสี่มิล โอเคไหมครับถ้า เอ็ม อาร์ ดี หนึ่ง เท่ากับศูนย์ก็คือขนตาบนเนี่ยมันมาบังไอ้ไอ้เงาตัวนี้พอดีเลยนะครับ เนาะอันนี้ระยะ ความน้อยของค่า เอ็ม อาร์ ดี หนึ่ง เนี่ยก็จะเป็นบอกความรุนแรงของตาปลือนะครับซึ่งอยู่ในรูปถัดไปนะครับ เนาะรูปอาจจะเบลอหน่อย อันนี้ เอ็ม อาร์ ดี หนึ่ง ได้ประมาณสองนะครับ จากจุดขาวๆเนี่ยนะครับไปจนถึงขนตาบนได้สองเมื่อกี้ตัวค่าปกติเท่าไหร่นะครับสี่ แต่เราว่าตัวนี้ได้สองแสดงมันหล่นลงมาสองมิลนะครับสองมิลเนี่ยเราถือว่าเป็น mild ptosis ก็คือกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง ประมาณนึงไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ถ้าหล่นลงมาถึงสามมิลก็คือ ก็คือวัด จุดขาวเนี่ยไปจนถึงขนตาได้ประมาณหนึ่งมิลถูกต้องไหมครับหล่นมาสามหรือหล่นมาสี่ก็คือบังเงา reflex จุดขาวๆมองไม่เห็นเลยนะครับเนาะเราเรียกว่า severe ptosis ความรุนแรงเนี่ยแบ่งได้ตามประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ที่เจอนะครับในเคสที่มาทำเสริมสวยเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่ม mild คือตกนิดหน่อยแต่ไม่ได้มากนะครับ อันนี้เวลาแพทย์ดูก็จะดูทั้งสองข้างพร้อมๆกัน นะครับเป็นข้างเดียวก็สังเกตง่ายหน่อยเป็นสองข้างก็ ถ้าคุณหมอไม่ได้ชำนาญนะครับ แล้วก็ไม่ได้รู้ว่าคนไข้เป็นตาปรือเนี่ย ก็อาจจะข้ามเรื่องพวกนี้ไปนะครับ การทำให้เกิดการทำตาสองชั้นให้คนไข้รายนั้นเนี่ย มีปัญหา ซึ่งผมจะมีรูปให้ดูด้วยนะครับ เนาะนี่พอจะนึกออกแล้วเนาะ ตาปกติรูสะท้อนแสงตรงกลาง ระยะปกติ เอ็ม อาร์ ดี วัน ก็คือประมาณ สี่ มิลจากขนตาบนลงมานะครับ แต่ถ้าตกลงมาประมาณนี้นะครับ ก็มีตาปรือนะครับ บาง สอง มิล สาม มิล สี่ มิลก็ ปานน้อยปานกลางแล้วก็มากตามลำดับนะครับ ของอาการกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง เรามาดูสาเหตุกันบ้างว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ อันนี้ไปอย่างเร็วเนาะ ก็เป็นแต่กำเนิดนะครับ หรือเป็นตั้งแต่ภายหลังหลังจากคลอดมาแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอนะครับเนาะก็ เป็นแต่กำเนิดนะครับ แล้วก็ไม่รู้ตัวนะครับ แต่ว่า เป็นหลังคลอดหลังจากเกิดมาแล้วเนี่ย ก็มีนะครับที่เห็นประปราย เช่นเกิดจากอุบัติเหตุบริเวณใบหน้าบริเวณฐานกะโหลกอะไรก็ตามนะครับ ที่ทำให้เส้นประสาทสมองเนี่ยมีมีปัญหาก็เจอได้นะครับเนาะ อันที่สองคือหลังผ่าตัดตาบน อันนี้ก็เจอมากขึ้นเรื่อยๆงั้นหลายๆรายที่มาเจอผมเนี่ย มีการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อตานะครับทำให้ตาปรือ ก็มีนะครับงั้นเราซ่อมกล้ามเนื้อตาก็หายเลยนะครับ ข้อที่สามคืออายุมากขึ้นเขาเรียก senile Ptosis นะครับเนาะซึ่งอันเนี้ย ในสังคมผู้สูงอายุนะครับเราก็จะเจอเรื่องพวกนี้มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะคนไข้ที่อายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ มาดูอันแรกก่อนนะครับไอ้ตั้งแต่กำเนิดเนาะก็มีสองกลุ่มอาการเอายกตัวอย่างที่เจอบ่อยนะครับอย่างอื่นก็ เจอบ้างนะครับแต่ว่ามันไม่ได้บ่อยเท่าไหร่เช่น Horner Syndrome นะครับหรือ Marcus Marcus Gunn Jaw Winking Horner Syndrome ก็คือ ตาปลือนะครับจากกล้ามเนื้อบางมัดนะครับที่เป็นเส้น เลี้ยงโดยเส้นประสาทอัตโนมัติเนี่ยทำงานน้อยลงทำให้ตาข้างนั้นปลือนะครับมีเจอได้บ้างนะครับเนาะ ก็ขออนุญาตข้ามไปไม่ลงรายละเอียดนะครับส่วน Marcus Marcus Gunn Jaw Winking ก็คือในบางรายที่เวลาเคี้ยวอาหารเนี่ยตามจะปลือ นะครับลองไปสังเกตนะครับจะมีโรคพวกนี้อยู่นะครับแต่อันเนี้ยเราตัดทิ้งไปนะครับเนาะ มาดูที่เจอบ่อยๆดีกว่าแล้ววันนี้อยากจะนำเสนอคือคนไข้ไปทำตามาแล้วก็มีปัญหา นะครับ เกิดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อตานะครับทำให้ตามันปลือลงนะครับเนาะอย่างเนี้ยน้องหยกเนาะ ไปทำตาสองชั้นมานะครับแล้วเกิดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อตาฝั่งขวานะครับเนาะกล้ามเนื้อตาเนี่ยฉีกออกจาก เปลือกตาเลยนะครับก็ไม่รู้เขาทำกันยังไงนะครับก็ได้แก้ไขของน้องหยกไปนะครับก็เรียบร้อยสวยงามนะครับดูคลิปเนาะ อันนี้ก็รื้อกล้ามเนื้อตาออกมานะครับเนาะแล้วก็ คลายแผลเป็นออกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ซ่อมกล้ามเนื้อตากลับไปในอยู่ตำแหน่งเดิม นะครับทำให้น้องหยกกลับมาสวยได้เหมือนเดิมนะครับเนาะ เนาะเดี๋ยวให้ดูคลิป เนี่ยเคลียร์พังผืดออกจนหมดเลยนะครับ เรียบร้อยสวยงามนะครับเนาะ หลังทำก็สวยงามนะครับเนาะ นี่ก็อีกข้างหนึ่งข้างข้างขวาข้างที่เป็นโรค อันนี้หนักเลยนะครับเนาะ ก็ซ่อมกล้ามเนื้อให้เรียบร้อยเลยนะครับเนาะเห็นเนาะ เนี่ยกล้ามเนื้อตา ไม่ต้องตกใจว่าทำไมเลือดไม่ออกนะครับนี่เราผ่าตัดแบบ ไร้เลือดนะครับเนาะให้มันแห้งสนิทเลย แล้วก็ซ่อมกล้ามเนื้อตาเย็บกลับมาในตำแหน่งเดิมนะครับคนไข้ก็สามารถ ลืมตาได้เป็นปกติ นะครับ พังทั้งซ้ายทั้งขวา ดูไปเรื่อยๆนะครับ โอเคจบ เนาะต่อไปเนาะ อีกแบบหนึ่งนะครับที่เจอภายหลัง ก็คือกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงในผู้สูงอายุนะครับอันนี้ก็เกิดจากกล้ามเนื้อตาที่มาเกาะที่เปลือกตาเนี่ยมันฉีกขาดมันบางลง ตามวัยที่สูงขึ้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเจอในคนไข้ที่อายุมากกว่า หกสิบปีขึ้นไปเนาะตาปรือเลยอันนี้ก็เป็น ซีเวียนะครับสังเกตว่า แสงสะท้อนแฟลชหรือ ซี แอล เอฟ ซี แอล อาร์ นะครับหรือ Central Light Reflex เนี่ยหายไปเลย มุมแสงสะท้อนนะครับตกประมาณสี่มิลนะครับเนาะพวกนี้ก็แก้ไขได้นะครับ ทีนี้ปัญหาที่ผมเจอบ่อยในในในการดูแลคนไข้นะครับเนาะ ที่ไม่ได้เป็นมาตั้งแต่กำเนิดคืออะไรนะครับเนาะ ก็คือ คนไข้เนี่ยได้ไปทำตาสองชั้นมาโดยที่แพทย์ที่ทำให้เนี่ยไม่ได้วินิจฉัยไว้ก่อนว่ามีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงก็อาจจะเป็นน้อยแล้วก็ไม่ได้สังเกตนะครับแล้วพอไปผ่าตัดให้นะครับ ผลที่ได้คือชั้นตาสองข้างไม่เท่ากันโดยเฉพาะคนที่มีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงข้างเดียวอ่อนๆนะครับเนาะแล้วคุณหมอเนี่ย ไม่ได้แก้ให้นะครับเลยทำให้ชั้นตาไม่เท่ากันนะครับก็มีหลายรายที่มาเจอผมด้วยปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับ เนาะทีนี้การแก้ไขก็คือก็ต้องผ่าตัดตาสองชั้นให้เขาใหม่แล้วก็ปรับแต่งจูนโทนกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อตาให้มันดีขึ้นนะครับให้สองข้างมันใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ เนาะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการ แก้กล้ามเนื้อตานะครับเนาะนี่คือกล้ามเนื้อตา levator นะเลือกมาให้ใสๆแบบนี้เลย แล้วก็ไปทำเขาเรียก levator advancement นะครับมาล็อกกับ เขาเรียกกระดูกอ่อนบริเวณเปลือกตาบนนะครับให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้ดูเป็นคลิปสั้นๆเนาะไม่มีเสียง เหมือนเดิมนะครับผ่าตัดแบบไม่มีเลือดมันก็ดีหน่อยนะครับทำให้เราแยก แยะอวัยวะต่างๆได้อย่างชัดเจนนะครับเนี่ยแล้วก็ล็อกกล้ามเนื้อตาให้ติดกับเปลือกตาล่างได้อย่างแนบเนียนนะครับสวยงาม มาดู case study กันนะครับเนาะ ก็เคสตาสองชั้นก็มีเยอะนะครับเนาะส่วนใหญ่ก็ มีทั้งแบบปกติและแบบมีปัญหานะครับเนาะ เคสนี้ก็เคยรีวิวไปเมื่อสักเดือนที่แล้วนะครับ คนไข้อนุญาตให้รีวิวเนาะคนไข้ก็เคยทำตามาก่อนนะครับ มีตาปรือทั้งสองข้างสังเกตไหมฮะเนาะแล้วก็มีตาโบด้วย แต่ว่าไปทำตาแบบเจาะมานะครับแล้วโดยที่คุณหมอท่านเดิมเนี่ย ไม่ได้ให้การวินิจฉัยไว้ก่อนว่ากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะครับเลยไม่ได้เกิดชั้นตา ที่สวยงามนะครับแล้วก็ตายังคงปรือเหมือนเดิมนะครับก็มาเจอผมเนาะผ่าตัดแก้ไขให้ไปนะครับเนาะ นี่อาทิตย์เดียวก็สวยขึ้นมากๆเลยนะครับ ดู เอ็ม อาร์ ดี วัน ที่แจ้งเมื่อกี้เนาะเห็นไหมฮะ วงกลมๆขาวๆตรงตาดำได้ไหมครับ พอหลังผ่าตัดเนี่ยเห็นชัดมากยิ่งขึ้นเลยตา เบิ่งโพรงกว้างได้มากขึ้นแทบจะเป็นปกติเลยนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ เนาะหลายๆหลายๆรายนะครับก็ มีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงอ่อนๆนะครับผมก็แก้เข้าไปด้วยนะครับนี่น้องหยกเมื่อกี้เนาะ ที่แก้เป็นคลิปเมื่อกี้นะครับเนาะก็สวยงาม สวยงาม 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 นะครับเนาะก็ เอาเราพวกเราได้ดูประมาณนี้นะครับเนาะก็ สรุปนะครับก็คือว่ากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะครับเป็นสิ่งที่คุณหมอที่ทำตาให้เนี่ยต้องให้การวินิจฉัยก่อนการผ่าตัด นะครับถ้าเราข้ามเรื่องพวกนี้ไปเนี่ยการทำตาบนนะครับผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจะไม่ได้อย่างที่คิดนะครับแย่ลงด้วยซ้ำนะครับหรืออาจจะทำให้มีปัญหามากขึ้นนะครับในการแก้ไขครั้งถัดไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามี โรคกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะครับคุณหมอวินิจฉัยได้นะครับการรักษาจะไม่ใช่แค่การทำตาสองชั้นนะครับก็อาจจะต้องมีการตกแต่งกล้ามเนื้อตานะครับให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้น นะครับเพื่อผลลัพธ์ของตาสองชั้นที่สวยงาม นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก่อนจะแยกกันไปขออนุญาตฝากนะครับ DRK Collagen Peptide หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ให้กับพวกเราด้วยนะครับเนาะกินวันละสามกรัมหรือหนึ่งช้อนต่อวันก็บำรุงผิวพรรณได้ดีมากๆเลยนะครับ กินวันละ สิบถึงสิบห้ากรัมก็ช่วยบำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้เป็นอย่างดี นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับอย่าลืมไปกด ไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ